สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 26 มกราคม 2564 นะครับผมก็เหลืออีกไม่กี่วันนะสำหรับในส่วนของใครที่อยู่ในกลุ่มที่ 3 นั่นคือกลุ่มที่เรียกว่าไม่มีบัตรคนจน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในการที่เราได้รับหรือใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง นะครับท่านก็จะต้องลงทะเบียนนะในวันที่ 29 มกราคมนะครับ 2564 ที่ www.raochana.com นะครับก็ยังไงนะครับส่วนวิธีการนะครับซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังแล้วก็ทางด้านของธนาคารกรุงไทยนะครับยังไม่ได้ให้ข้อมูลเปิดเผยถึงในเรื่องของนะครับเว็บไซต์ว่ามีวิธีการหรือหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ครับอย่างที่เรารับทราบกันอยู่ครับว่าจะมีการประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงว่ามันมีอะไรคืบหน้ามีข้อมูลที่สำคัญอะไรนะครับที่จะได้อัปเดตกันในเรื่องของโครงการเราชนะซึ่งเป็นโครงการล่าสุดนะครับที่หลายท่านให้ความสนใจนะครับวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันแล้วก็ลงรายละเอียดนะครับสำหรับทางด้านของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเรื่องของการที่เราได้รับสิทธิ์เดิมทีอยู่แล้วแล้วก็มีสิทธิ์ใหม่เพิ่มขึ้นมาเราจะมีวิธีการใช้อย่างไรให้เกิดความคุ้มค่าแล้วก็ไม่ให้เกิดความสับสนนะซึ่งต้องบอกว่ามันมีสิ่งที่ได้รับซ้อนกันอยู่นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันแล้วก็ลงรายละเอียดขยายความให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลครับสิ่งที่เรารับทราบและก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อสิ่งที่ได้รับในวันที่1นะครับของทุกๆเดือนเนี่ยซึ่งมันก็จะมีกำหนดที่น่าสนใจวันนี้ก็เดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะเงินเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยนะครับถ้าเรารับทราบก็คือให้500 บาทนะครับระยะเวลาที่ให้เนี่ยก็คือมกรากุมภาแล้วก็มีนาคมถูกไหมนะครับซึ่งไปบวกกับในเรื่องของเงินที่นะให้เป็นค่าใช้จ่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกลุ่มของสิ่งที่เราได้รับอยู่แล้วนั่นคือ700หรือ800บาท ขึ้นอยู่กับนะครับว่าท่านมีรายได้นะครับอยู่ในกลุ่มไหนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นโครงการใหม่ซึ่งก็จะเริ่มจ่ายและก็เข้าให้กับพวกเราเนี่ยนะครับในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ซึ่งก็จะมีเกิดขึ้นนั่นเรียกโครงการเราชนะเป็นการจ่ายรายสัปดาห์ซึ่งแตกต่างจากการจ่ายเดิมนะครับที่มีอยู่แล้ววันนี้ครับ2ก้อนมาเจอกันนะครับซึ่งก็ได้ทั้ง2สิทธิ์นะครับมาดูรายละเอียดกันว่านะครับท่านจะเห็นความแตกต่างและจะใช้อย่างไรนะครับเอาละมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะฮะ ในส่วนของโครงการนะครับที่เราเรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อนั่นคือเราได้สิทธิ์เดิมทีอยู่แล้วนะครับถ้าเราไล่เรียงนะอันนี้แยกกันนิดนึงนะครับทุกท่านในส่วนของฝั่งทางด้านของเงินเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยเราได้เป็นสิทธิ์นะครับของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมทีอยู่แล้วนะครับมีอะไรบ้างที่เราจะได้รับนะครับสิ่งที่สำคัญคืออย่างนี้ฮะ มันเป็นการที่ต้องบอกว่าใช้นะให้จบภายในเดือนนั้นๆนะอันนี้คือเป็นสิทธิ์เดิมที่หลายท่านเข้าใจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่อยากจะแบ่งปันก็คือว่าในวันที่1ครับมันก็จะมีเงินที่ซื้อสินค้าถูกไหมนะครับแล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อซึ่งบวกกันนะครับในการบวกกันเนี่ยนะครับก็จะได้ประมาณ700นะครับ1กลุ่มแล้วก็800อีก1กลุ่มนะครับส่วนค่าโดยสารนะครับ500บาทนะครับอันนี้ให้ได้ทุกเดือนแล้วก็ค่าก๊าซหุงต้มอันนี้3เดือนต่อครั้งนะครับในวันที่1เนาะวันที่18นะครับก็จะมีค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปานะครับส่วนค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็ได้ไม่เกิน230บาทนะครับค่าน้ำประปาก็ได้ไม่เกิน100บาทอันนี้ได้ทุกเดือนอันนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้ แล้วก็เงินนะครับเพิ่มให้กลุ่มผู้พิการก็เข้าวันที่22กุมภาพันธ์นะของทุกเดือนนะครับในส่วนของค่าไฟฟ้าค่าประปาแล้วก็เพิ่มเงินให้กับกลุ่มพิการเนี่ยนะครับท่านจะต้องทำการสมัครนะถ้าใครสมัครแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนาะนี่คืออันแรกส่วนแรกเลยนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะวันที่1นะครับนะเงินซื้อสินค้านะครับอันนี้200นะครับ1กลุ่มแล้วก็300อีก1กลุ่มขึ้นอยู่กับว่าท่านมีนะครับรายได้นะครับต่อเดือนมากกว่า 30,000 บาทและไม่เกิน 100,000 บาทนะครับก็จะได้อยู่ที่นะ200 บาทใครที่ได้ต่ำกว่า 30,000 บาทก็จะได้300 บาทอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อ500 บาท อันนี้ก็ให้ตั้งแต่เดือนมกราคมนะแล้วก็กุมภาพันธ์ก็เดือนนี้ก็ได้ด้วยแล้วก็มีนาคมอีกเดือนหนึ่งคือเดือนหน้านะครับในหลักการของการใช้นะครับก็ไม่สามารถทบไปในเดือนมีนาได้นะถ้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์อันนี้คือในส่วนของอันแรกให้กับพวกเราได้เห็นภาพว่าเฮ้ยนะครับมันต้องใช้ให้หมดปกติที่เราใช้ก่อนนะครับไม่ต้องไป เขาเรียกงงอะไรนะยอดนะครับถ้าเราดูซื้อสินค้าบวกกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อเราก็จะเห็นตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับ700บาทแล้วก็800บาทนะครับในส่วนนี้อย่างที่บอกใช้ไม่หมดนะครับก็จบอยู่แค่นั้นนะไม่สามารถทบได้นี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะในเรื่องของเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้เดิมทีอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็น่าจะให้พวกเราได้เห็นภาพและเข้าใจนะครับก็เหมือนกันแยกใช้ปกติเหมือนเดิมนะครับที่ท่านเคยใช้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องสับสนหรืองงอะไรนะครับก็ใช้ไปปกตินี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้เดิมอยู่แล้วนะครับเอาละต่อมานะครับมาพูดคุยในเรื่องของโครงการเราชนะกลุ่มบัตรคนจนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการที่จะโอนให้ในงวดแรกเนี่ยวันที่5กุมภาพันธ์64นะครับอันนี้ก็คือ 675 บาท กับ 700 บาทเป็น 2 กลุ่มเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านมีรายได้อยู่ในกลุ่มไหนนะครับในส่วนของโครงการเราชนะเนี่ยนะครับหรือเขาเรียกว่าเงินเยียวยาเนี่ยมันสามารถทบหรือสะสมได้ความหมายคือวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์วันที่ 19 กุมภาพันธ์และวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี่คือเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับถ้าท่านดูเนี่ย675 บาทนะครับหรือ 700 บาทรวมกันแล้วทั้งกุมภาพันธ์เนี่ยท่านจะไปใช้สิ้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์เลยได้ไหมนะครับมันสามารถทบหรือสะสมได้ท่านสามารถไปใช้สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะครับของเราชนะนี้ยืดหยุ่นความหมายคือสบายๆนะครับหลักนิดเดียวของโครงการเราชนะคืออะไรรู้ไหมครับท่านต้องใช้ให้หมดก่อนภายในวันที่ 31 พฤษภาคมแค่นั้นเองนะนี่คือง่ายมากมันเข้าทุกสัปดาห์ให้ทุกท่านใช้แต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะครับ ถามว่า 5 กุมภาพันธ์เนี่ยท่านไม่ใช้สิทธิ์ได้ไหมท่านไปใช้วันที่ 26 มีนาคมเลยได้ไหม ไม่ได้มีติดอะไรครับเพราะว่าเงื่อนไขเงินเยียวยาของโครงการเราชนะเนี่ยของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันสามารถที่สะสมได้นะก็เป็นการตอบคำถามให้กับทางด้านของกลุ่มบัตรนะคนจนได้รับทราบนะครับเอาเป็นว่านะครับจะโอนเข้าให้สัปดาห์แล้วท่านสามารถก็ใช้จบภายในสัปดาห์นั้นนะครับก็ได้หรือสะสมไปเรื่อยๆจะไปใช้ทีเดียวสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็สิ้นเดือนมีนาคมนะครับหรือท่านจะไปใช้เดือนเมษาก็ว่ากันไปก็ได้หมดครับแต่ที่สำคัญในโครงการเราชนะของกลุ่มนะครับบัตรคนจนเนี่ยท่านอย่าไปใช้นะครับเกินวันที่ 31 พฤษภาคม 64 คำถามถามว่าแล้วถ้าเกิน 31 พฤษภาคม 64 เกิดอะไรขึ้นสมมุติว่ายอดท่านเหลืออยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินดังกล่าวได้นะครับอันนี้ก็คงไม่สับสนอะไรนะแต่ว่าแค่พยายามขยายความแล้วก็แบ่งปันกันเพิ่มเติมนะครับนี่คือเป็นกลุ่มของบัตรคนจนนะครับซึ่งสิทธิ์เดิมที่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สิทธิ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ของโครงการเราชนะกลุ่มบัตรคนจนนะครับน่าจะได้เห็นภาพเนาะหลักการไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วก็ไม่น่าจะทำให้ทุกท่านได้สับสนในการใช้งานเนาะนะครับต่อให้มันมีเพิ่มอีกสักหนึ่งโครงการเข้ามานะครับผมเชื่อว่าผู้ที่ใช้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ได้สับสนและงงอะไรอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับอันนี้เข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าท่านไหนนะครับมีเขาเรียกว่าข้อสงสัยหรือมีความกังวลอย่างไรนะครับก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะจะแบ่งปันข้อมูลกันแล้วก็ลงรายละเอียดให้นะครับทีนี้จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับในส่วนของสิทธิ์ของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะมีนะครับโครงการที่เรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อ500 บาทจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมนะ เดือนหน้าก็จะสิ้นสุดในส่วนของ500บาทนะครับท่านแต่วงเงินที่ซื้อสินค้า200หรือ300บาทก็ใช้ยาวๆนู่นแหละครับไปถึงเดือนกันยายนนะเป็นในเรื่องของปีงบประมาณ64นะครับก็ใช้ยาวไปแต่ว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อก็จะหายไปในหมวดที่เรียกว่าเดือนละ500บาทนะครับอันนี้เป็นการอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของบัตรคนจนสิทธิเดิมที่เราจะได้ในวันที่1กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีซื้อสินค้าโครงการเพิ่มกำลังซื้อค่าโดยสารค่าก๊าซหุงต้มนะ1กุมภาพันธ์ก็จะได้รับเหมือนเดิมซื้อสินค้า200หรือ300บาทนะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อ500บาทเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วก็คือ700หรือ800บาทนะครับนี่คือในวันที่1กุมภาพันธ์ครับวันที่18กุมภาพันธ์จะมี2อย่างก็คือค่าไฟฟ้าไม่เกิน230บาทและค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทนะครับอันนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้แต่ต้องนะครับสมัครรับสิทธิ์เสียก่อนนะครับวันที่22กุมภาพันธ์ครับก็จะมีเงินเพิ่มนะที่เรียกว่ากลุ่มผู้พิการอีก200บาทนะครับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับในวันที่22กุมภาพันธ์นะครับอันนี้ก็สามารถต้องใช้แล้วก็ให้จบภายในเดือนของกุมภาพันธ์นะครับไม่สามารถที่จะทบไปในเดือนมีนาคมได้เข้าใจตรงกันนะส่วนในเรื่องของโครงการเราชนะนะครับซึ่งก็จะมีการช่วยเรียกว่าเงินเยียวยาเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมจะจ่ายเป็นรายสัปดาห์ซึ่งจะเริ่มสัปดาห์แรกวันที่5กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีการโอนให้นะครับ675บาท1กลุ่มแล้วก็700บาท1กลุ่มครับแล้วก็มีการทยอยต่อละสัปดาห์สัปดาห์ไปจนไปถึงวันที่26มีนาคม64นะครับผมก็จะเป็นสัปดาห์การจ่ายเงินงวดสุดท้ายในส่วนของเงินเยียวยานี้สามารถทบและสะสมได้ท่านสามารถที่จะไปใช้สิ้นเดือนก็ได้จะไปใช้นะครับในวันที่30พฤษภาคมหรือ31พฤษภาคม64ก็ไม่ผิดอะไรแต่อย่าให้เกิน31พฤษภาคมนะครับอันนี้ต้องใช้ให้หมดนะถ้าใช้ไม่หมดนะครับก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ที่เหลือหรือยอดที่ยังเหลืออยู่ได้ในโครงการเราชนะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเอาละน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับทราบรายละเอียดในการใช้จ่ายเนาะนะครับเพื่อจะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุดก็มีการใช้จ่ายประมาณแบบนี้นะครับเอาละถ้ามีคำถามอื่นใดก็สามารถพิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับวันนี้ช่อง Freedom Channel by Kasemsan นะครับก็สามารถที่จะขยายความแล้วก็อำนวยความสะดวกอธิบายรายละเอียดให้กับกลุ่มนี้ได้รับทราบเพิ่มเติมนะครับส่วนนะในเรื่องของการติดตามเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับก็ยังติดตามให้อย่างต่อเนื่องอยู่นะใครที่รอเปิดรอบสมัครนะครับบัตรคนจนรอบใหม่ อีกอึดใจเดียวนะครับผมไม่นานหรอกนะก็จะมีการที่จะทำการนะครับเซตใหม่นะครับในเรื่องของการลงทะเบียนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านยังไงก็ติดตามกันไว้นะครับจะได้มาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับเอาล่ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้เสิร์ฟตรงให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะสวัสดีครับ